แงนครับแงน ไปครับ เก็บเบ็ด น่าจะพอได้ตำน้ำพริกครับ อุ้ย ปลาอะไรเอ่ย
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพามาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับ อ้าว กบร้อง หมายนี้ลุงเนตรเคยมาทอดแหครับ เคยมาครั้งหนึ่งได้ปลาช่อนไป2ตัวครับ วันนี้ลุงเนตรจะลองมาปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือน จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ กบร้อง เวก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  วันนี้ลองเหยื่อไส้เดือนดูครับ ฉมานหรือเปล่า ถ้าน้ำไม่ลึกนี่ลุงเนตรเอาแหลงแล้ว น้ำมันลึกครับ ปลาขึ้นครับ เดี๋ยวลองดู ปักเบ็ดมันจะกินหรือเปล่า วันนี้เล่นเบ็ดไส้เดือนครับ มีคนมาปักหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลุงเนตรก็มาเย็นตลอดอะครับ เย็นๆแบบเนี้ยส้มปากโจโละไว้ครับ <laughs> ตะวันเปียงปากก๊อกแล้วครับ จะรับยอดดอยแล้ว ลองเหยื่อไส้เดือนดูครับวันนี้ จะกินสักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อู้ยปลาขึ้นครับ ต้องรอน้ำแห้งแบบนี้ ตอนนี้น้ำมันเยอะครับฝนมันตก พอได้ตำน้ำพริกไหมครับ โอ้กล้องล้มให้เหมาะ ลุงเนตรเกี่ยวเหยื่อเกี่ยวตามขอเบ็ดแบบนี้ครับ ไม่ได้ตัวก็อย่าว่ากันนะครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย บางทีก็หมานบางทีก็ไม่หมาน เดี๋ยวปักเบ็ดเสร็จ แงนสักหน่อยแก้เจ็บหลังเจ็บเอว เหมือนมีรอยคนมาใส่เบ็ดนะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหมานใครหมานมัน เบ็ดใครหมานคนนั้นก็ได้ครับ โอ้ย ตอนนี้ตะวันตกดินไปแล้วนะครับ ปลาก็ขึ้นเยอะเลยมันจะกินเบ็ดหรือเปล่า จะที่จะทางเอ้ย มาปักเบ็ดขอปลาสักตัวเด้อ ลุงเนตรบอกเจ้าที่แล้วจะได้ปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหลือหลังเดียวครับ หลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวปักเสร็จไปนั่งยอกผู้แหงนสักหน่อย เหนื่อยครับแก้เจ็บหลังเจ็บแอวเย็นแล้วครับ จะได้สักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปครับยอกผู้แหงน เผาหัวสักหน่อย พักก่อน ยอกผู้แหงนสักหน่อยแก้เจ็บหลังเจ็บแอวครับส้มปากกระโท เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย หนังควายต้มอีกแล้วครับวันนี้ สุดยอดเลยหนังควายต้มเนี่ย แก้มผู้แหงนนี่เข้ากันได้ดีมาก ปลาก็ยังไม่ได้ ยอกหนังควายต้มครับ เอา จะที่จะทางก่อนครับ จะที่จะทาง ยอกผู้แหงนด้วยกันนี่เนอะมาปักเบ็ดขอให้ได้ปลาพอไปตำน้ำพริกพอง กินผู้แหงนด้วยกันละ กับแก้มนี่ด้วยกันนี่หนังควาย เคี่ยวได้ก็มหุเจ้าที่ก็ หนังควายมันเหนียวครับ แต่ที่เสร็จลุงเน่ต่อครับ ลุงไม่สนับสนุนให้กินเยอะนะครับผู้แหงนเบาได้เบาครับ ยอก <laughs> เฮ้ย แก้มหนังควาย ลงถึงไหนรอถึงนั่นเลย รอยาเบ็ดครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ถ้าไม่ได้ก็จะว่ากันนะครับ หากินกับหมายธรรมชาติแบบเนี้ย อยากได้ตัวที่ว่าหมานครับ อร่อยครับ หนังควาย หมายนี้ก็ไกลจากบ้านลุงเนตร เกือบ10 กิโลครับ ยอดผู้แงนโบก กับแก้มหมดไปหลายอันเลยของแมลงครับของป่า เรากินแค่เป็นยาครับ ไหลเลือดไหลลม แต่แรงมาเนี่ยได้เวลาส้มปากโจโลไว้ครับ ส้มปากโจโลเนี่ยแปลว่าเปรี้ยวปากครับ <laughs> ยอกบึก สั่นทึกๆ บรรยากาศบ้านลุงยามเย็นครับ ตะวันตกดินไปแล้วมีเสียงนกร้องเสียงจักจั่นเต็มไปหมดครับ ธรรมชาติบ้านนอก โอ้อร่อยมากหนังต้มเนี่ย มาลุงเนตรก็ลืมเรียก ยอกผู้แงนตัวลุงเนตรครับ FC คนไหนคอเดียวกัน ยอกตัวลุงเนตรครับแงน ลุงไม่อยากเรียกเยอะ ของมันมีน้อยครับ <laughs> ย่อครับบึก <laughs> ของมันมีน้อย เบาได้เบา <laughs> แต่ลุงเนตรไม่เบาอะ โอ้ไข่ต้นครับ เบาก่อน 2-3 โบกไปได้ครับ หูผลทันที ขึ้นจืดๆ FC บางคนหรือว่าเพื่อนๆบางคนก็อยากให้ลุงเนตรพูดภาษาเหนือลุงเนตรพูดได้ครับแต่ว่าจะฟังไม่รู้เรื่อง ลุงเนตรขอพูดภาษากลางดีกว่าฟังได้ทุกที่ทุกภาคครับ โอ้โห เกือบต้นเมื่อกี้ครับ จักจั่นเลไลบ้านลุงเนตรครับตอนเย็น ร้องเต็มเลย ปลาไหมนี่ก็ขึ้นดีมากครับแต่มันจะกินเบ็ดหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ก่อนลุงเนตรมาทอดแห น้ำก็ลึกประมาณท่วมกว่าๆครับประมาณนี้ครับท่วมหัวเราอะแต่ตอนนี้ ไม่ต่ำกว่า2ท่วมหัวขึ้นไปโน่นนะครับ น้ำขึ้นเต็มเลย ถ้าน้ำแห้งสัก ท่วมหัวกว่าๆนี่ลุงเนตรเอาแหมายอกแล้วครับ เสร็จลุงเนตรแน่ ทำไมได้ตัวก็ชมบรรยากาศไปลุงเนตรนะครับ ถือว่าชมบรรยากาศมาเที่ยวเป็นเพื่อนลุงเนตร มาหากินแบบนี้จะให้ไม่ได้ทุกครั้งก็ยากครับ ฟังเสียงจักรจันทร์ชมบรรยากาศยามเย็นไปลุงเนตรไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจลุงเนตรได้ดีเสมอมา คอมเมนต์มาแต่ละคอมเมนต์ลุงเนตรอ่านแล้วมีความสุขครับแต่บางคอมเมนต์ก็ไม่สร้างสรรค์ก็ปล่อยเขาไปนะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบ แงนครับ เดี๋ยวรอมืดสักหน่อยว่าจะพยายามเบ็ดด้วยกันมาแงนกับลุงเนตรครับลุงเนตรไม่อยากเรียกบ่อยเพราะว่าของมันมีน้อย <laughs> บึก ย่อผู้แงนเข้าไปแล้วเนี่ยผีเผลอลุงเนตรบอกโกครับใจมันถึง <laughs> มี FC แนะนำมาให้ลุงเนตรพกมะขามเปียกมาด้วย แก้มผู้แงนเนี่ย หัวมันจะได้ไม่สั่นครับ <laughs> ขอบคุณ FC นะครับที่แนะนำมาลุงเนตรก็ว่าเข้าท่านะครับ <laughs> เกือบมืดแล้วครับ ตอนนี้ลุงเนตรเตรียมไฟไว้ก่อน เดี๋ยวมืดอีกหน่อย ค่อยไปยามเบ็ดด้วยกันนะครับ ไปลุ้นด้วยกัน ว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า จะพอได้ตำน้ำพริกไหมครับ ย่อครับผู้แงน บรรยากาศก็วังเวงหน่อย เพราะว่าเป็นบรรยากาศบ้านนอกครับ มีผู้แงนเป็นเพื่อน แล้วอุ่นใจ ยอก <laughs> บึก หนังควายต้มครับ มืดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดด้วยกัน ก่อนไป ยอกผู้แงนย้อมใจหน่อยครับ มืดเลย บรรยากาศน่ากลัวมาก กับแก้มก็ไม่มีละ บึก โอ้ จะต้นครับ ไปครับ ไปยามเบ็ดกับลุงเนตรช่วยกันลุ้น ว่าจะได้สักตัวหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็จะว่ากันนะครับ ลุย ไปลุ้นด้วยกันว่า จะได้สักตัวหรือเปล่าครับวันนี้ ปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนครับ หลังแรกกินหรือเปล่า โอ้กินครับแต่ไม่ติด <laughs> เหยื่อหมดครับ หมดเกลี้ยงเลยใส่ไว้ใหม่ วันนี้ดูสองรอบไปเลยครับ รอบแรกได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูอีกรอบนึงถ้าไม่ได้ก็เก็บเลยครับเพราะว่ามันไกลบ้าน โอ้นี่ก็กินครับ กินหมดเลยเหยื่อหมดครับ ใส่เหยื่อไว้ ยังไม่ติดเลยนะครับยังไม่ได้เลยโอ้ยเอาแล้วครับ หลังนี้ทำงานครับ ดูเบ็ดดูเบ็ดดูเบ็ด เอาแล้วเอาแล้ว ติดหรือเปล่า น่าจะพอเดี๋ยวตามน้ำพริกครับ อุ้ย ปลาอะไรเอ่ย ดุกครับดุก ดุกครับดุก แบบนี้เคยชั่วครับ ปึ๊บ หมานมันหมานเต็มแรกครับเฮ้ยตัวไม่ใหญ่ ปลาดุกลิงหรือเปล่า บาลุงเนตรเรียกปลาดุกลิงครับ เฮ้ยไม่ใช่ ตัวลายๆเหมือนปลาดุกอุยเลยครับ อุยหรือด้าน ด้านหรืออุยหรือว่าลิง ลุงเนตรเอาไปตำน้ำพริกครับ หมานะครับแต้มแรกเดี๋ยวปลดก่อน แต้มแรกครับ <laughs> แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อยได้ตัว เหยื่อไส้เดือนครับ ก็พอได้ตำน้ำพริก <laughs> เดี๋ยว ใส่เหยื่ออีกครับ เดี๋ยวดูอีกรอบก็กลับบ้านนะครับ วันนี้จะดูเบ็ดสองรอบ กับแก้มก็ไม่มีละ จะเอาปลาเผา ก็กลัวเมียด่า กลับบ้านไม่ได้ปลาด้วยเดี๋ยวไปหากับแก้มอย่างอื่นเอา มาแล้วครับแต้มหนึ่ง โชคดีที่ฝนยังไม่ตกนะครับ ไปลุ้นต่อ โอ้ยหลังนี้ก็เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดตลอดเลย โอ้ยเหยื่อหมดอีกแล้วครับ เหยื่อหมดลึ่งหมดลึ่งเลยครับ เนี่ยครับทางที่ลุงเนตรมายามเบ็ด แล้วก็มาใส่เบ็ดครับ บรรยากาศก็ น่ากลัวหน่อย <laughs> เหยื่อหมดอีกแล้วครับหลังนี้ โอ้เหยื่อหมดเกือบทุกหลังเลยครับ หลังนี้กินหรือเปล่า เหยื่อหมดอีกครับ โอ้ หลังได้ก็เหยื่อหมดแฮะ จะหมายสักตัวไหม ทำอะไรได้ตัวเดียวเองครับ หลังนี้ก็ กินหรือเปล่าเหยื่อหมดครับเหยื่อหมดอีกแล้ว เหยื่อหมดอีกแล้วครับหลังนี้ เหยื่อหมดทุกหลังเลยครับ หลังไหนก็กินกินแต่ไม่ติด หลังนี้ว่าไง กินอีกแต่ไม่ติด เหยื่อหมด ลุ้นกันต่อไป ว่าจะหมานอีกสักตัวไหม ตรงนี้หลังหนึ่ง กินแต่ไม่ติดอีกแล้ว หลังนี้ก็เหยื่อหมดครับ บรรยากาศอาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับ <laughs> แต่ลุงเนตรชินซะแล้วครับ เดี๋ยวดูเบ็ดอีกรอบก็ กลับบ้านครับ เก็บเลย เหลือหลังเดียวครับ หลังสุดท้ายครับ เหยื่อหมด เหมือนเดิม แต่ไม่ติด เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง เจ้าบ้านละ เดี๋ยวดูอีกรอบ โน่นครับพระจันทร์ แจ้งเลย ปักเบ็ดหมายแบบนี้ ใจต้องถึงครับ ดูผลงานรอบแรกครับ <laughs> ปลาดุกตัวนึงครับ ก็ถือว่าไม่แห้ว มาแล้วก็ไม่เสียเที่ยวครับ ไม่มีอะไรแก้มพุงแงนครับ หาแมงนุนครับ เอาไปแก้มพุงแงนครับ อยู่บ้านเรา ตามป่าตามเขา ตามห้วยตามหนอง เจออะไรก็กินได้ครับ นี่พอได้แก้มพุงแหงนครับ นี่แมงนุนใหญ่ครับ แมงนุนเหลือง นี่ได้อีกโบกหนึ่ง อยู่บ้านเราไม่อดอยากครับ โอ้ยลมแรง เก็บได้หรือเปล่าเนี่ย ตกมาแล้วเขย่า นี่ครับได้อยู่ครับ พอแล้วครับ หลายโบกละ จีแมงกินูนครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ หลายโบกละ เจ้าปลาจีก็ กลัวเมียด่าครับ มาเมื่อไหร่ก็เอาปลาเผากินกับผู้แหงนหมด กินแมงกินูนครับ เหลือกลับไปบ้านดีกว่า จีครับจี แกมผู้แหงน ก็หลายตัวอยู่ครับ พอได้แหงนอยู่ เอาละเดี๋ยวไม่ นี่ครับ ไปไหนหมด ไม่หมดหรือเปล่าโอ้โห ไม่ไหม้ครับเหลืองสวยเลย ก็พอได้เป็น กับแก้มผู้แหงนอยู่ครับ นี่ครับ เอาละแก้มผู้แหงน แมงนุนจีครับ ก็ดีกว่าไม่มีอะไรแก้มผู้แหงน เดี๋ยวรอยาเบ็ดอีกรอบนึงครับ รอบนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง ถือว่าไม่แห้ว เดี๋ยวย้อมใจอีกหน่อย บรรยากาศมันน่ากลัวครับวังเวง <laughs> บึก ใครเคยกินบ้างครับเมนูจีครับกับผู้แหงนครับ โอ้มันครับมัน เนี่ยครับหลายโบกอยู่ ลมก็แรงเลย ลมแรงเลยครับโอ้ ปึ้งมด ไม่นุนตกมด ย่อผู้แงนอีกโบก ไปดูเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวจะไปดูไม่ไหว ตั้งแต่ต้นเย็นมาหลายโบกแล้วครับ โบกนี้ก็ไปดูเบ็ด แล้วก็เก็บเลยกลับบ้านครับ เหลือ3ตัวแงนครับแงน มันมากอร่อยด้วยครับ ไปครับเก็บเบ็ด ได้ไม่ได้ก็ว่ากัน รอบนี้จะได้สักตัวหรือเปล่าครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยรอบแรกก็ได้ตัวหนึ่งพอได้ตำน้ำพริกละ รอบนี้เก็บเลยครับ หลังแรก <laughs> นิ่มซิ่งเหยื่อหมดเหมือนเดิม เก็บครับเก็บ หลังที่สอง เหยื่อเหลือนิดเดียว หลังที่สาม หลังนี้รอบแรกได้ตวงครับ <laughs> รอบนี้แห้ว ลุ้นต่อลุ้นต่อ หลังนี้กินหรือเปล่า โอ้ยเบ็ดจมน้ำเลยครับ ติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง ดูครับ ลุงเนตรนานมาดู ติดหรือเปล่า โอ้หลุดครับ โอ้เบ็ดจมน้ำเลย สงสัยรอบสองนี่จะแห้วครับ หลังนี้ก็ ไม่ติดครับ เก็บเก็บเก็บ หลังนี้ก็ไม่ติด อ้าว หลังนี้ เบ็ดจมน้ำอีกแล้ว ติดหรือเปล่า โอ้ไม่ติดครับหลุด หลังสุดท้ายครับ รอบสองแห้ว เอ้ย แห้วครับแห้วรอบสองสรุปผลงานเลยครับ รอบสองแห้วครับ รอบแรกได้ปลาดุกตัวหนึ่งก็ถือว่าไม่แห้วครับพอได้ตำน้ำพริกอยู่ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้ครับ มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างหากินกับธรรมชาติ ก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก กลับบ้านครับ